เอาละครับทุกคน วันนี้มีเรื่องน่าเศร้าฮะ ปลาหมอฮะปลาหมอของเราฮะ
หมอสุดที่รัก
หมอสุดที่รักครับผม วันนี้ครับมันตายแล้วนะ
สิ้นชีพไปแล้วนะครับ
ตายแล้ว
ใช่ฮะ
ตัวรักเลยเนี่ย
หัวสวยมากยังโอเคเลยอะดูดิหัวสวยมากอะ
แต่ปากมันไปโดนอะไรข้างเนี้ยเนี่ย
ดูดิปากมันเหมือนมันฉีกเลยนะเห็นปะ ปากมันฉีกเลยอะไม่รู้ไปโดนอะไรมานะ
นี่มันเพิ่งตายเองนะเนี่ยเมื่อวานก็ยังล้างเพิ่งล้างตู้นะยังแข็งแรงนะ
ดูดิสวยมากเลย
วันนี้เราเลี้ยงมาตั้งนานนะตัวเนี้ย
เอ้ยนานนาน
ตัวนี้ได้2 ปีแล้ว
ดูดิดูหัวใหญ่มากเลย
ช็อตสั้นเนี่ย ยังตายไม่สนิทดีนะแต่เขาตายแล้วแหละเพราะเซลล์ก็ยังกระตุกอยู่เลยนะ
อือฮึ
เศร้าเลยอ่ะ
ไม่รู้ไปโดนอะไรมาปากเขาแบบเยิน
มันขี้เล่นด้วยนะเจอคนไม่ได้นะ
อ่ะฮะว่ายตามว่ายเล่นเลยนะเอานิ้วจิ้มกระจกนี่ตามนิ้วเลยนะ
แล้วจะหาตัว
เล่นบ่อยๆหลังบ้าน
ได้แบบนี้ได้อีกเนี่ย
แล้วสียังมุก
อืม
ไม่รู้
ดูดิ สียังสวยอยู่เลยอ่ะ
ใช
นี่หัวถ้าเขายัง
่
เศร้าเลยอ่ะ
ไม่ตายนี่เบลเลอร์เลยนะครับหัวใหญ่มากนะ
ใหญ่ได้กว่านี้อีกแล้วเนี่ย
แล้วตัวนี้เราเลี้ยงมานานมากนะทุกคนอยาก
2
ประมาณ2
จะบอก
ปี
ปีตัวเนี้ย
อยู่กับเรามานานมาก
2 ปี
ใช่ตอนนั้นซื้อแบบมันใส่กล่องมา
ยังตัวเล็กอยู่เลยซื้อมา
ตอนนั้นตัวนิดเดียวเองตอนนี้โตละ
ทีแรกว่าจะทำเป็นพ่อพันธุ์นะเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ยังไม่ได้ไปสวนติดโควิดเราอะ
อ่ะฮะ
ไปหาตัวเมียเนี่ยดูดิ
เศร้าเลยอ่ะน้อง
สวยมากเลยนะแต่ก็
สงสาร
ปากเยินเลย
ในตู้มันก็ไม่มีปลาอะไรไม่ใช่หรอ
มีนกแก้ว
นกแก้วมันอยู่กันเป็นมิตรนกแก้วไม่สู้หมอสี
นกแก้วไม่สู้อยู่แล้วมันเป็นแบบปลาพันธมิตรกันอยู่แล้วปลาแบบไม่นี่กันแล้ว
หรือว่ามันไปเป็นติดเชื้อโรคของมันปะ
เออว่ะเนาะ ทุกคน
ดูดิ
เสียดายหัวเลย
เสียดายดูตายังใสคือน้องเพิ่งตายนะทุกคนเศร้าจริง
หัวใหญ่มาก หัวใหญ่มาก
อืมฮึ
ถ้าสมัยก่อนตัวนี้ต้องมี 4-5 พันนะเนี่ย
<laughs> เขาเล่น
สมัย
หัวใหญ่
หัวมันเนาะ
แรกๆนะ
อะ
ตอนที่กำลังฮิตใหม่ๆนะต้องมีอ่ะ
หัวใหญ่ๆเนี่ย
ใช่
ไซส์แบบนี้ต้องมีอ่ะเนี่ย
เหงือกเหงือก
เพิ่งตายคีบแดงๆเลย
เหงือกแดงๆเลย
นี่ไงไปเห็นรอยดิเพิ่งกลับมาเรา
อือฮึ
ไปตลาดมา
จะให้อาหารเนี่ย
ไปตลาดมา
ให้อาหาร
ไปตลาดมาแล้วกลับมาน้อง
ปากเย็นเลยดูฮะ
หัวโตเราตายซะงั้น
ปาก
ตาหลับปะหลับลูกเดี๋ยวไปฟังแล้ว
ปลาหลับตาได้ด้วยเหรอ
มันหลับตาได้เหรอ ปลาหลับตาได้ด้วยเหรอแต่ไม่เคยเห็นปลา
ไม่รู้ดิ
งงว่า
หลับตานะ
มันมีเปลือกตาเหรือปลา
นี่
มันไม่มีดิพ่อ
ไม่มีนะพ่อนี่เล่นตลกเลย
นี่คือ
มันมุก
กำลัง
ลูกปั้น
มันมุก
เศร้าๆอยู่
มันมุกมันมุก
จะให้มันหลับตา
เนี่ยใครเครียดเนี่ยใครเครียด
มันเท่านี้จริงๆนะมันโต2 ปีแล้วมันได้แค่นี้นะมันไม่โตกว่านี้นะ
มันเป็นช็อต
มันช็อต
พันช็อต
สวยงามอ่ะ
เอาละครับทุกคนก็ ไว้อะไรให้น้องเขาเนาะเขาก็ไปแล้ว ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน
เพื่อนรัก
เพื่อน
สัตว์เลี้ยงไปอีกแล้วหนึ่ง
รักสัตว์เลี้ยงอีกแล้วหนึ่ง
อือฮึ เดี๋ยวน้องมาฝังดีกว่าฮะ ก็อย่าลืมไปทำบุญ
วัน
ตาย
นะทำวัดทำวาให้น้องเขาด้วยนะผม
เกี่ยวบ้า
ยัง
ช่วยๆกันนะ
ทำบุญให้ป่า
สวยเลย
ทำบุญให้น้องด้วย <laughs> ไปแล้วฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับผม
นะครับเดี๋ยวไปฝังก่อน
เอาละครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าดีกว่านะผมพามาพบกับน้องหัวโตก่อนที่จะไปนะผมน้องรักของผมนะฮะตัวนี้
พูดแล้วเศร้า
เสียดาย
โอ้ร้องจริงนะ
นะฮะเดี๋ยวไปฝังกัน
ไปฝังไป